Ma è una cosa così. Oh.
หนาวมากเลยพี่น้อง มาแล้วขึ้นมาแล้วจ้ะคุณ อ่ะ จะพูดอีกนะ
E te casca l'hai rotto.
ไม่คิดว่าเราเรียนกันเลย
Sì, si fa. Pure qui io vado a sciare, qui se porti qui sci, questo te lo tieni qui sotto i piedi, no? Ski. Ah, qui, qui, ti tieni questo, no?
จ้า ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามารับชมคลิปของ Ammy เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวภูเขาค่ะพี่น้อง อยากบอกว่างามหลายๆพี่น้อง Ammy บ่เคยพบเคยพ้องามปานนี้พี่น้อง มาอยู่อิตาลีสิบปีพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องจ้า ตรงนี้สิเป็นบริเวณอ่าหมู่บ้านที่เคยเกิดแผ่นดินไหวค่ะพี่น้อง แผ่นดินไหวอย่างรุนแรงนะคะพี่น้องครั้งล่าสุดเนาะ นี่แหละค่ะ ทางรัฐบาลเพิ่นก็จัดสรรบ้านหลังน้อยๆเนาะค่ะ มาให้เพิ่นพักค่ะพี่น้อง ในอ่าระยะเวลาที่กำลังซ่อมแซมอ่าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง บ้านหลังใหญ่หลังโตเป็นตาเสียดายคือหยังนี่พี่น้องอ่าเป็นเป็นตาอีโตนเขาเจ้าค่ะเห็นแล้วก็บ้านเฮาก็ถือว่าโชคดี เบิ่งหลังนี้พี่น้อง โอ้ยจ้ะผ่านมาฮอดอันข้างบนเขาพี่น้องขึ้นมาแล้วระยะเวลาก็ผ่านไปเป็นชั่วโมงพี่น้องจ้าอยากบอกว่างามหลายๆข้างทาง แต่ว่าถ่ายคลิปบ่เบิดพี่น้อง มันยาวหลายค่ะพี่น้อง หม้องใดก็อยากให้เห็น เดี๋ยวคลิปนี้ Ammy ก็จะตัดต่อเป็นตอนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คิดว่าสิเฮ็ดเป็นสองตอนพู้นล่ะเพราะว่ามันยาวหลายเนาะกะรอชมคลิปต่อไปพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ชมวิวข้างทางไปนำพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะไปขึ้นอ่าเก้าอี้สลิงพี่น้องจั่งไปเบิ่งนำกันนี่ฮอดแล้วค่ะพี่น้องจ้าตอนนี้ฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะลมเย็นเย็นเว้าอิหยังก็บ่ได้ยินเสียงพี่น้อง มีแต่เสียงลมนี่แหละค่ะ ก็เลยได้มาพากย์เอาพี่น้อง พาชมบรรยากาศไปนำพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้อง ภูเขานี่อ่าชื่อว่า Frontignano เนาะค่ะ เป็นภูเขาที่อยู่ในแคว้นมาเคพี่น้อง เบิ่งค่ะรอยร้าวเนาะพี่น้องเอ้ยแผ่นดินไหวพี่น้องจ้าแต่ตอนนี้ก็ทุกคนก็ปรับตัวได้แล้วก็บ่ได้ย้านปานใดพี่น้องจ้าอุทกภัยอุทอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะก็ต้องระวังเอาพี่น้องว่าสิเกิดช่วงใดเฮาก็บ่รู้เนาะอ่ะไปพี่น้องไปซื้อตั๋วค่ะพี่น้อง ซื้อตั๋วมาแล้วก็พากันตอกบัตรเขาพี่น้องอืมสิเตรียมตัวขึ้นกระเช้าเด้บัดนี้พี่น้องจ้าเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องจ้าโอ้ยอยากให้มาเห็นคักๆพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่อันนี้ก็เป็นเทื่อแรกของ Ammy จ้ะพี่น้องที่ขึ้นมาภูเขานี่แล้วก็มานั่งอ่ากระเช้าอันเก้าอี้กระเช้านี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ อาจจะถ่ายคลิปบ่ดีพี่น้อง เพราะว่ายามถือโทรศัพท์ไปลมแฮงแฮง สามีก็พากไปเว้าไปฝอยให้ฟัง ว่าเพิ่นมาเล่นอันนี้ตอนอันเพิ่นเป็นผู้บ่าวพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเลยอ่าลื่นอ่าสกีพี่น้องแขนหักเพิ่นว่าได้ดามอยู่เป็นเดือนเพิ่นว่า แขนหักแขนร้าวนะแม่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติพี่น้อง นี่ล่ะค่ะบรรยากาศ Ammy ก็ถ่ายคลิปหมุนไปหมุนมาพี่น้อง สิเว้าอีหยังก็บ่ได้ยินค่ะพี่น้อง ถือโทรศัพท์ขึ้นไปก็โอ้ยลมสิพัดย้านโทรศัพท์ตกกับปานนั้นพี่น้องจ้า เอา
เป็นตาย้านอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าม่วนค่ะ
มาฟังเอมมี่พากย์ไปนำค่ะพี่น้อง จักสิพากย์เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ย เอารับฟังไปนำกันเด้อค่ะเด้อ เว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าอยากให้เห็นพี่น้องจ้า โอ้ยงามคักงามแน่ นี่ล่ะค่ะ <laughs> จักสิเว้าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ พาชมไปค่ะพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆนำกันค่ะพี่น้อง ภูเขาสิเป็นภูเขาหัวโล้นพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่สูงคักสูงแน่เด้พี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ ลมก็เย็นเย็น ขนาดหน้าร้อนเด้พี่น้องนี่ หน้าร้อน แต่ว่าเราขึ้นมานี่ลมเย็นคักพี่น้องจ้า เบิ่งไป คนบ่ทันหลายพี่น้อง มาเช้าอยู่นะ แต่ว่าก็สิมีเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้อง เตรียมตัวลงไปพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า ฮอดอ่าร้านอาหารหรือว่าจุดพักจุดแรกจ้ะพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะ มาฮอดกะสำรวจพื้นที่ก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งร้านอาหอกร้านอาหารพี่น้องว่ามีหยังกินบ่ แต่ว่าร้านเพิ่นบ่ทันเปิดค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ มาย่างเลาะเล่นได้สักพักพี่น้องจ้า คนก็กำลังทยอยมาพี่น้อง ตรงนี้จะมีคนหลายในหน้าหนาวพี่น้อง เพิ่นสินิยมมาเล่นอ่าสกีกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ละระยะเวลาขึ้นมานี่ก็เป็นนั่งเป็นจักชั่วโมงบ่ฮอดชั่วโมงพี่น้องประมาณสามสิบนาทีละจ้ะ อ่าค่าตั๋วก็อยู่ที่ห้ายูโรเนาะค่ะเนาะต่อคนค่ะพี่น้อง สามารถขึ้นได้หลายรอบเนาะค่ะเนาะ อ่าสำหรับคนที่มาเล่นสกีก็ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงก็ตามสบายเนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะมากินข้าวกันบัดนี้พี่น้องจ้าหิวข้าวแล้วต้องเติมกำลัง เติมพลังก่อนพี่น้อง Ammy ก็ได้กินอ่าเขาเอิ้นว่าหมูซุปแป้งทอดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นเบอร์เกอร์ปลาพี่น้อง กินทั้งหมูทั้งปลาเด้ กินจานเดียวบ่อิ่มพี่น้อง มันเห็นแล้วมันเป็นตาแซ่บพี่น้องจ้า Ammy ก็เลยเบิ้ลสอง <laughs> สามีก็กินคือกันพี่น้อง กินหมูนั่นล่ะ หมูแผ่นแล้วก็มันฝรั่งพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ แล้วก็เบิ่งบรรยากาศข้างนอกไปนำพี่น้อง ร้านอาหารเพิ่นก็ดีดีเนาะจ้ะเนาะ นี่มองข้างหน้าที่เป็นสะพานน่ะเป็นสำหรับอ่าจักรยานค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักจักรยานภูเขาก็ปั่นไปโดดไปเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาแล้วก็ฮอดภูเขาพี่น้องย่างขึ้นมาค่ะพี่น้อง ย่างไปไปเลาะค่ะพี่น้อง มาภูเขาก็ต้องย่างเนาะจ้ะเนาะ พาชมบรรยากาศไปโอ้ยจังว่า Ammy หอบเบิดพี่น้องจ้ะเอามาฟังกันจ้ะพี่น้อง
มอง Ammy ขึ้นมา อยู่ข้างล่างพุ่นค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง เบิ่งภูเขาค่ะพี่น้องขึ้นไปแล้วพุ่นย่างขึ้นไป แล้วก็ไหลลงมาค่ะพี่น้อง ตรงนี้คือจุดพักกระเช้าเนาะค่ะเนาะสำหรับขาสกีค่ะพี่น้องภูเขาทางบนโอ้เสียงลมค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจะเด้อค่ะเสียงลมแห้ง แต่ว่าอยากเอามาฝากพี่น้อง เพราะว่างามมากเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นกะยามหิมะตกกะจะขึ้นไปบนยอดพุ่นแล้วพี่น้อง ยอดเขาพุ่นแล้วมันก็พากันไหลลงไปทางพุ่นพี่น้องลงไปเรื่อยๆพุ่นแล้วจ้ะผู้ใดมักเล่นสกีเนาะค่ะเนาะหิมะอันนี้คือสีสวงอ่าท่วมหัวเอมี่พุ่นแล้วทางนี้ เพราะว่าอยู่บ้านก็หลายเนาะค่ะเนาะอันนี้แห้งเป็นหม่อง จุดสูงสุดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอมี่บ่ค่อยมาเล่นค่ะเล่นเล่นบ่เป็น <laughs> มีแต่ค้านเล่นรอบบ้านค่ะคันมาเล่นจังซี่โอ้จักสิเป็นจังไหนเดี๋ยวจักปีสิลองมาอยู่ค่ะพี่น้องแต่คือสิเล่นนำเพิ่นบ่เป็นหรอกค่ะ คือสินั่งเล่นนั่งถูไปนั่นแหล้ว <laughs> อ่ะจ้าพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆที่มาติดตามรับชมคลิปนำกันเนาะค่ะเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปเที่ยวกันจ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า